เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม FA19 อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ FA19 อีกแล้วเหรือพี่โอ้โห ก็คือแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นเกมอะไรแล้วอ่ะนะใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น12ล้อที่เราแต่งไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูซะนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นรถ12ล้อนะครับผมฮีโน่นะครับผมฮีโน่เมกา500นะครับเป็นรถขนผักนะครับผมขนงานเกษตรขนข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไปขนผักนะฮะพอดีผมก็ได้ทำการรับงานไว้แล้วนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มงานแรกกันเลยนะครับผม คันนี้ก็ไปเก็บงานมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เราแต่งไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ อันนี้ก็น่าจะ 100% แล้วนะครับก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปขนหัวหอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาส่งที่โรงงานที่อยู่ในเมืองตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับภารกิจของเรา วันนี้เราใช้เดียวนะครับผมวันนี้ มา เดี๋ยวเราจะมาขับรถส่งผักกันนะครับผมจริงๆแล้วมันสามารถต่อพ่วงได้ด้วยนะแต่ว่าผมแบบ คือยังไงอ่ะผมยังไม่ได้ทำอ่ะทุกคนผมก็เลยแบบเอาแค่ตัวแม่ไปก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมในชีวิตจริงนะครับรถแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเนี่ยเอามาทำแบบรถพ่วงสักเท่าไหร่นะครับผม ก็อาจจะมีนะแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับ เนี่ยก็แบบวิ่งแค่ตัวแม่ไปก่อนละกันนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน ไปครับวัยรุ่น เดี๋ยวเราจะมาแบบขนเต็มลำกันเลยนะครับผมวันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นงานก่อนนะครับ รับงานไว้แล้วครับตอนนี้ วันนี้ก็แบบชิวๆนะครับเที่ยวเดียวนะครับผม เที่ยวละ 8,000 นะครับ <laughs> นี่เป็นไง ก็พอแบบได้ค่างวดรถอ่ะนะ เที่ยวละ 8,000 นะครับวันนี้ก็แบบกินหมูครับกินหมูนะครับ หัวหอมก็น่าจะไม่หนักเท่าไหร่หรอกมั้ง พอดีผมรับงานบรรทุกหัวหอมไว้ไงทุกคน หัวหอมนี่คือแบบเป็นผักใช่ไหมนั่นแหละ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นผักแหละนะครับช่างมันเถอะนะฮะอย่าไปพูดให้มันแบบปวดหัวเลย โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ เป็นไงทุกคนอยู่ไกลไหมไกลนิดเดียวนะครับนี่เลย เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป ผลิตสินค้านะครับนี่ ก็จะมีพวกหัวหอมนะครับผมหัวหอมแล้วก็ อะไรวะตรงนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู โอเค ตอนนี้นะครับผมเรามาถึงโรงงานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราดับเครื่องนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการโหลดหัวหอมใส่รถนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับผมนี่เลย นะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมลงไปดูนะ นี่ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นหัวหอมนะครับผมดูใกล้ๆเต็มตา นะครับ เป็นไงนี่หัวหอมนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันเป็นอะไรวะ แครอทเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นมันแก้วหรือเปล่าวะคล้ายๆมันแก้วนะครับผม มันหัวสีแดงๆนะครับผมโอ้โหโคตรเยอะนะครับ แต่วันนี้เรามาขนหัวหอมนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ขนมันแก้วนะทุกคนนะ ใกล้เต็มยังเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราใส่แบบหนักหน้าหน่อยเว้ย รู้สึกว่ามันจะหนักท้ายเกินไปครับเดี๋ยวเราขยับมาแบบนี้ ให้มันแบบใส่ด้านหน้าบ้างนะครับผม กระจายน้ำหนักนะครับจะได้แบบขับง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ไปเต็มคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยดูดิโอ้โหเป็นไง ขึ้นกองแล้วนะครับผมขึ้นกองแล้วนะครับดูดิ เป็นไงใส่โคตรเยอะ บอกเลยว่าอัดไปเต็มลำนะครับผมไม่มีตาชงตาช่างอะไรทั้งนั้นน่ะ เนี่ยเห็นไหม โอเค อันนี้คือเต็มแล้วนะครับผมเป็นไงเป็นไง ผ้าบงผ้าใบก็ไม่มีนะครับผม <laughs> โคตรสุดนะครับดู โอ้โหคือแบบใส่เยอะมากนะครับผม ประเดิมเที่ยวแรกนะครับผมไป ประเดิมเที่ยวแรกนะครับไปเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเอาไปส่งที่ โรงงานกันนะครับผม เดี๋ยวเราต้องแบบดู GPS แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทางเดิมดีไหมแล้วก็แบบวิ่งมาทางนี้ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเมืองตัวนี้ก็น่าจะโอเคพอดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะครับผมไปฮะ ไปครับผมไปครับ รถคันนี้ก็แบบเดิมๆนะทุกคนนะเครื่องเดิมนะครับ ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ หมายถึงแบบความเร็วอะนะ เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะครับ รถหนักก็แบบไปเร็วไม่ได้นะก็ค่อยไปนะครับ ดูดิ โอ้ยอย่างเอา ใส่มาซะเต็มคันเลยนะครับ ของแท้ของแท้นะครับผม ของแท้ของแท้ โอเคเลี้ยวซ้ายไปเลย กลับทางเดิมครับผม ไปเลยฮะอันนี้โชคดีนะเนี่ยที่ว่ามีเครื่องโหลดนะครับถ้าไม่มีเครื่องโหลดนี่คือแบบโหต้องตักขึ้นนะเนี่ยทุกคนนะ มันจะนานนะเนี่ย อันนี้โชคดีที่ว่าเราแบบที่โรงงานมีเครื่องโหลดให้นะครับผมมีสะพานโหลดนะฮะ ก็เลยแบบสะดวกสบายนิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเราควรแบบคุมผ้าใบด้วยนะแต่เราไม่มีไง ถ้า <laughs> ในชีวิตจริงนี่ผมว่าหัวหอมปลิวกระเจิงแบบตามถนนโอ้โห เนี่ยขนาดไอ้ตะข่ายเนี่ยคือแบบว่ามันกว้างกว่าไอ้นี่อีกกว้างกว่าต้นหอมอีกดูดิ ไอ้หัวหอมนี่คือแบบเล็กๆเองเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ในชีวิตจริงผมว่ามันร่วงไปแล้วอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ไปครับ ประเดิมงานแรกเลยนะเนี่ย ใส่มาซะเต็มคันเลยนะครับ คันนี้วิ่งได้แค่งานเกษตรนะครับผมดัมขนผักเนาะ จะเอาอะไรมากนะครับผมไม่ใช่ดัมขนดินนะ เวอร์ชันดัมขนดินเราก็มีนะครับผมแต่ว่า คันนั้นก็ <laughs> ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม ก็ยังไม่ได้ไปเก็บงานเลยนะครับ ไปว่างๆเดี๋ยวผมจะไปเก็บงานแล้วก็เอามาเล่นให้น้องๆได้ดูนะครับผม ไปครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับ เราแบบไม่ได้แข่งกับเวลานะครับผมเราแบบวิ่งเที่ยวเดียว <laughs> วันนี้วิ่งเที่ยวเดียวนะครับผมก็เลยแบบชิลหน่อยนะฮะ เลยโอ้โห เจอกิ่งไม้กวาดนี้ในชีวิตจริงนี่ร่วงไปแล้วนะนี่ นะ แล้วรถเก๋งคันหน้านี้ทำไมมันขับช้าอยู่เลยนี่ขออนุญาตแซงได้ไหม นี่แซงทางโค้งไปไง โห ธรรมดาซะที่ไหนวะเนี่ย ฝั่งขวานี่คือจะเป็นสวนแตงโมนะครับที่เราเอาขี้ไก่มาลงนะ ป่านนี้ยังไม่กระจายขี้ไก่เลยอะ <laughs> เราไปส่งไว้แบบน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งนะครับ ก็แบบพอใจอ่ะเราทำแบบเราพอใจของเราอ่ะนะ <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม แต่ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าเอ่ย <laughs> เนี่ย มั่วซั่วมากเลยอ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีรถเลยอ่ะทุกคนแบบเงียบมาก นะครับ นี่ผมมาโรงงานอะไรวะเนี่ย ผมมาผิดเส้นหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมดู GPS แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปตามโค้งนี่เลย ทางนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะทุกคนนะ ทำไมมีโค้งเยอะจังเลยวะ ไหนๆเดี๋ยวเราลองไปดูซิ อันนี้เราแบบหลงมานะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับมันไปได้เหมือนกันนะฮะ นี่เป็นทางขึ้นเขาหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมหรือเปล่าหรือเปล่าโอ้โห เรื่องว่ะ โอ้ยทางโค้งเยอะมากเลยป่าก็เยอะด้วยนะครับมีแต่ป่าครับแถวนี้ มีแต่ป่า สายลุยจริงๆแล้วรถแบบนี้นี่คือแบบวิ่งออกต่างจังหวัดนี่น่าจะมันนะ แต่นี่เรามาวิ่งเข้าป่านะครับผมโอ้โห <laughs> เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร เนี่ยโอ้ยโค้งเยอะจัด เดี๋ยวเราเลี้ยวเอ้ยอันนี้เราถึงถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องเลี้ยวนะทุกคนนะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ลงมาที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย ไปน่าจะมีทางทะลุเข้าเมือง นะครับผม อู้รถวิ่งไม่ออกครับโอ้โหหนักจัด หัวหอมนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยหนักเอาเรื่องเหมือนกัน เลี้ยวขวาไปเลยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้นี่ ผมว่าผมต้องขยาย GPS แล้วแหละ โอ้โห โอเคเรามาถูกทางแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาแยกด้านหน้านะทุกคน แล้วก็เข้าเมืองนะครับก็ถึงโรงงานนะครับถึงที่หมาย นี่เลย หัวเด้งด้วยครับแจ่มๆ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะอันนี้ผมเพิ่มเสียงให้แบบสุดๆแล้วนะครับ ไปกันเลยครับผม โอ้ช่วงนี้ก็บ้านผมก็ฝนตกนะครับผมถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยละกันนะครับ เสียงฝนนะฮะ <laughs> ฝนตกนะครับผมช่วงนี้ น่าจะตกทั่วประเทศแหละนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับผม ไปฮะ ปั๊บนี่เลย เปิดไฟเลี้ยวด้วยมีการเปิดไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวก็แบบ เหมือนแบบ <laughs> มันไม่ค่อยสว่างอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเปิดเพื่ออะไรอ่ะนะ ไฟเลี้ยวไม่ค่อยสว่างนะครับ มาแล้ว อ่ะ โรงงานมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับผม รถปูนซิ่งจัดเลย <laughs> รถปูนในเมืองโคตรซิ่ง มาแล้วมาแล้ว นี่ โรงงานจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือหรือเปล่า นะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนี้โรงงาน แต่เราหาแบบโกดังนะ หาโกดังมันจะมีโกดังของมันอยู่อะ เดี๋ยวเราไปถึงปุ๊บก็แบบดัมลงเลยนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้มีอะไรเนี่ยมะเขือเทศแล้วก็อะไรเนี่ยมีอ้อยมี แครอทนะครับแล้วก็มีหอมนี่ไงหอม อ่ะ อันนี้ ช่องหัวหอมนะครับ ตั้งลำครับตั้งลำ เดี๋ยวยกดัมนะครับทีนี้ ทำไมยกไม่ได้เอ่ย เดี๋ยว ชิบหายแล้ว ทำไมไม่ขึ้นตัว I ให้เรากดวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปกติมันจะขึ้นตัว I อ่ะตัว I ให้เรากดนี่ไงนี่ เอ้าอะไรเนี่ยขึ้นมา กดตัว I นะครับผมแล้วก็มันจะทำการยกดำนะฮะแล้วก็ ไอ้ต้นหอมเนี่ยมันจะหายไปอยู่ในนี้นะครับผมเดี๋ยวคอยดู เอาทำไมมันเทไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเต็มหรือมันอะไร ไหนดูซิดูซิ เต็มหรือมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมแบบ แก้ก่อนนะครับแก้ก่อน อันไหนเอ่ยต้นหอมต้นหอมต้นหอมเราต้องเคลียร์ไซโลก่อนนะครับ นี่ไง อันนี้เป็นต้นหอมนะครับไปเดี๋ยวเราดัมเลยนะครับผม กดตัว I นะฮะ ดัมขึ้นเปล่า ขึ้นไหมขึ้นไหม เอ้ยทำไมมันเทไม่ได้วะผมไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวผมกด Ctrl I ดัมเลยอ่ะเนี่ย เทลงไหม เนี่ยฝาท้ายแม่ง <laughs> เปิดช้านะครับนี่เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวเราเทกองไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเขาก็น่าจะจัดการเอาเองแหละนะครับผมนี่ โอ้ยขนมาอย่างเยอะนะครับผมประมาณ กี่ตันเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ชั่งมานะครับ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักมาด้วยนะครับผม ค่อยๆไหลลงครับมันไม่ค่อยไหลลงนะมาเกาะกันนะ เนี่ย หมดยัง โอเคนี่ เห็นไหมตอนยกดัมนะครับ อันนี้เป็น ไฮดรอลิกไอ้ที่ยกดัมเนี่ยมันจะมีอยู่2อันนะครับผมเนี่ยช่วยกันดัน นะครับแข็งแกร่งครับแข็งแกร่งนะครับผม ฝาท้ายก็แบบนี่เลยธรรมดา นะครับ <laughs> ฝาท้ายเหมือนแบบมันหุบเข้าหรือมันอะไรวะเนี่ย เนี่ย เหมือนมันหุบเข้านะทุกคนนะ ผมว่าผมต้องไปแก้อีกแล้วแหละ ผมเพิ่งสังเกตนะแต่จริงๆแล้วมันก็มองไม่เห็นหรอกนะครับก็เอาจริงก็ไม่อยากแก้หรอกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับใครที่ชอบรถขนผักนะครับผมนะกดไลค์ให้เยอะๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าคนดูชอบนะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไม่เล่นกับทีมงานก็ได้นะจะได้แบบมันๆหน่อยนะฮะ เล่นละหลายคนนะครับผมดันกันมันๆเลย นะครับ12ล้อนี่คือแบบเป็นเสน่ห์เลยนะเนี่ยถ้าเป็น10ล้อนี่คือแบบมันก็แบบดูธรรมดาใช่ไหม เนี่ย จริงๆแล้วเราแบบสามารถเอาไปใส่โมเดล10ล้อก็ได้แต่มันดูแบบธรรมดาเกินไป ผมก็เลยแบบเอามาใส่เป็นโมเดล12ล้อนะครับ แปลงจากโมเดลในเว็บนะครับผมมาเป็นโมเดลไทยนะฮะ นี่เลยแปลงจากวอลโว่นะเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ